กลัว อยู่ในใจ คือความกลัวตัวเนี้ยจะเป็นอุปสรรคในทุกช่องทาง สวัสดีในคืนที่เหน็บหนาววันหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ธันวา อ่ะ ตอนนี้เป็น ยี่สิบสี่ ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ วันนี้ ผมก็ยังจะพูดเรื่องเกี่ยวกับ ความสำเร็จของ มนุษย์แต่ละคนนะครับ วันนี้อยากจะคุยเรื่องว่าความสำเร็จของคนเนี่ย มันมีหลากหลาย แต่ มันจะมีอุปสรรคที่ มีผลต่อความสำเร็จของทุกคน ก็คือใน มนุษย์แต่ละคนเนี่ย เราจะ มีความกลัว อยู่ในใจ คือความกลัวตัวเนี้ยจะเป็นอุปสรรคในทุกช่องทาง ถ้ามีความกลัว โดยหลักๆเนี่ยผมนำ การยกตัวอย่างความกลัวเนี่ยมาจาก หนังสือของนโปเลียนฮิลเรื่อง The Law of Success นะครับ ก็จะมีความกลัวอยู่หกประการสำคัญสำคัญ ที่มันจะเกาะกินหัวใจ มนุษย์ทุกผู้คนอยู่ ถ้า เราสลัดความกลัวทั้งหกชนิดนี้ไปไม่ได้เมื่อไหร่เนี่ย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันจะยาก นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องความสำเร็จอย่างเดียว คือเรื่อง สุขภาพเรื่องจิตใจต่างๆ ก็จะไม่เป็นสุขด้วยนะครับ ความกลัว อย่างที่หนึ่งก็คือ กลัวความยากจน อย่างที่สองก็คือกลัวคนจะไม่รัก ประการที่สามก็คือกลัวการถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือกลัวคนวิพากษ์วิจารณ์นั่นเอง แล้วก็ประการที่สี่ก็คือ กลัวจะ เจ็บป่วย ประการที่ห้า กลัวว่าจะแก่ แล้วก็ประการที่หกก็คือกลัวตายนะครับ อันสุดท้าย ทีนี้ทำไม ถ้าเรียงลำดับไปจริงๆ ความจนจะขึ้นอันดับหนึ่ง อ่า สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย ก็คือผมอาจจะไม่ได้เรียงตามที่ ท่านนโปเลียนฮิลเป็นเป็นผู้กล่าวนะครับ ผมก็ ยกเอาความจนเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง ก็คือด้วย ด้วยสภาพปัจจุบันของโลก ซึ่งจะเอาเรื่องเศรษฐกิจการค้าการขายการกินการอยู่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของแต่ละคน มันก็เลยทำให้ความจนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คอขาดบาดตายสำหรับมนุษย์แต่ละคนในโลก ผู้คนจะมีปัญหากันก็เรื่องด้วยเรื่องความด้วยเรื่องเงินทองด้วยเรื่องผลประโยชน์เนี่ยจำนวนมหาศาล เพราะฉะนั้นความจนตัวนี้ก็คือเป็นตัวหลักที่ทำให้มนุษยชาติเนี่ยแต่ละคนเนี่ยอยู่ไม่เป็นสุขนะครับ อันนี้ถ้าเราจะอยู่อย่างมีความสุขด้วยการปราศจากความกลัวจนได้อย่างไรก็คือเราก็ต้องอ่าคล้ายๆกับว่าต้องเข้าใจมัน เข้าใจว่าณตอนนี้เรามีอุปสรรคขาดเงินขาดทองหรือมีปัญหาเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินทองอะไรก็แล้วแต่เรื่องทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆเราต้องทำความเข้าใจมันแล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆเดินให้พ้นจากความยากจนไปใครที่จนอยู่อย่าเพิ่งไปกังวลหรือไม่สบายใจเดือดเนื้อร้อนใจกับมันเพราะว่าถ้าเราผ่านมันไปได้เราก็จะจะไม่จนเองนะครับ แล้วก็ประการที่สองก็คือกลัว กลัวคนจะไม่รักนะครับ เรื่องนี้เรื่องกลัวคนไม่รักเนี่ยครับทำให้ผู้คนเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ฆ่ากันตายก็มีนะครับ ก็คือมันเหมือนกับว่าคนเราเนี่ยจะอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้เพราะมนุษย์มันเหมือนเป็นสัตว์สังคมเลยจะต้องมีคนที่เรารักและเขารักเราเลยนะครับ ถ้าคนที่ไม่เข้าใจความรักที่แท้จริงเนี่ยเอาความโลภความหลงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยก็จะทำให้ความรักนั้นไม่เป็นสุขนะครับ ประการที่สามก็คือกลัวถูกวิพากษ์วิจารณ์ คือเราจะทำอะไรเนี่ยแล้วพอมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเราก็จะรู้สึกอายรู้สึกว่าไม่อยากทำตามนั้นถ้าเขาวิจารณ์ไม่ดีนะครับ อย่างสมมติว่าจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วคนมาวิจารณ์ว่ามันไม่ดีเนี่ยอ้าวไอ้ที่เราคิดไว้ดีๆเนี่ยกลายเป็นว่าเราก็เลยไม่มั่นใจไปนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจในตัวเองไม่ ไม่แคร์ต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ แล้วบางเรื่องก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปรึกษา คนที่ไม่มีความรู้ นะครับ บางทีไปปรึกษา ไปหลายๆคนก็เลยเถิดไปหลายอย่าง แล้วที่สำคัญคือ เราไปปรึกษาคนที่ ไม่มีความรู้เรื่องที่เราจะทำเลย บางทีเราคิดมาตั้งนาน แต่คนที่วิพากษ์วิจารณ์เราเนี่ย ไม่เคยทำเรื่องนี้มาก่อนหรือไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยหรือรู้ก็รู้แบบเหมือนงูปลาอะไรเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บทำให้เราเสียกำลังใจ จะทำให้เราเดินหน้าต่อไปไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราไป กังวลกับคำวิพากษ์วิจารณ์ ประการที่ สี่ก็คือ กลัวเจ็บป่วย คือคนเราเนี่ยบางที เจ็บป่วยเนี่ยบางครั้งเนี่ย ไม่ได้ ความเจ็บป่วยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจาก ร่างกายคือร่างกายอาจจะรู้สึกผิดปกติโน่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ครับ แต่สำคัญที่สุดคือจิตใจ จิตใจคนเนี่ยสำคัญต่อ ปัญหาความเจ็บป่วย คือบางครั้งเนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือเป็นเรื่องอ่าเคล็ดขัดยอกธรรมดาธรรมดาเนี่ยครับแต่เราก็ กังวลเลยต้องไปหาหมอตรวจนู่นตรวจนี่สแกนนู่นสแกนนี่ไปเยอะแยะไปหมดเลยทำให้ กลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าการแพทย์ปัจจุบันก็คือเป็นแพทย์ที่เชิงพาณิชย์ซะเยอะ มันไม่มีแพทย์ที่ มีจรรยาบรรณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเราไปตรวจบางทีถ้าเจอแพทย์ที่ไม่มีจรรยาบรรณที่ดีเนี่ย ก็จะหา โรคให้เราสันนิษฐานไปมากมายจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ตรวจหาอะไรสารพัดไปหมดอะไรเงี้ยทำให้เราก็วิตกกังวลไม่ไม่เป็นไม่มีความสุขนะครับ ก็คือ ถ้า เรารู้สึกเจ็บป่วยรู้สึกไม่ดีเนี่ย คือต้อง เช็คจิตใจเราให้ดีว่า ไอ้ส่วนเจ็บป่วยเนี่ยมัน มากน้อยยังไงทำใจให้สบายก่อนบางทีร่างกายเราเนี่ยมันเป็น มันมีความอัจฉริยะในตัวถ้าเกิดว่าเราจิตใจดีจิตใจที่ ไม่ ไม่จิตตกเกินไปเลยนะฮะคิดคิดในเชิงบวกคิดดีๆว่า มันจะมันไม่ได้เป็นอะไรเลยฮะ บางทีมันจะหายเองได้นะครับเอาไว้ ผมจะอธิบายแต่ละข้อละเอียดอีกทีหนึ่งถึงถึงเรื่องนี้นะครับตอนนี้ขอเอาคร่าวๆ แล้วก็ประการที่ห้าก็คือ นี่ก็จะบอกประการที่ห้าก็คือ กลัวแก่ คนเราเนี่ยทำไม อ่ะสองประการเนี่ยเจ็บเรื่องเจ็บป่วยกับเรื่องแก่เนี่ย มันมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวเพราะว่ามันอาจจะนำไปสู่ความตายประการที่หกได้ซึ่งซึ่งมันเป็นประการที่ร้ายแรงสุด นะครับก็คือ คนที่เหมือนกลัวแก่เนี่ยบางที ก็ต้องไปหาโน่นหานี่มาทำให้หน้าตึงให้หน้าเด้งให้ สุขภาพดีต่างๆนานาก็กลายเป็นเรื่องที่ทำให้ไม่เป็นสุขเพราะว่ากลัวจะแก่เพราะแก่แล้วก็จะนำไปสู่ความยากจนได้เพราะว่าพอแก่ปุ๊บก็จะทำมาหากินไม่ได้สะดวกเลยนะครับหรือไม่ก็อาจจะไปนำไปสู่ความตายได้ก็เลยทุกคนก็กังวลเรื่องความแก่กันเสร็จปุ๊บอะซ้ำร้ายไปไปเหมือนกับว่าตกเป็นทาสของคนที่ฉวยโอกาสกับคนไม่อยากแก่เอานู่นเอานี่มาให้กินมาให้ทามาทำนู่นทำนี่มาทำทั้งไสยศาสตร์ทั้งอะไรต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเลยทำให้เราตกเป็นเหยื่อของคนที่ที่ที่นักหลอกลวงฉวยโอกาสกับความกลัวของของคนนะครับประการสุดท้ายก็คือกลัวตายนะครับความความตายเนี่ยทุกคนก็จะรู้สึกกลัวกันหมดแต่ทุกคนก็ต้องตายแต่มันก็อีกนะฮะว่าพอเรากลัวตายปุ๊บเราก็ทำนู่นทำนี่เหมือนกังวลไปหมดเลยนะครับแล้วสมมติว่าจะต้องมีสมบัติเยอะก็ต้องกังวลว่าพอตายไปแล้วจะทำยังไงลูกหลานจะทำยังไงพอตายไปแล้วลูกหลานที่เราดูแลอยู่จะทำยังไงใช่ไหมครับคือเรากลัวกันไปก่อนผมอยากนำปรัชญาชาวยิวมาที่ผมเคยอ่านพบเจอมานะครับว่าชาวยิวเนี่ยเขาจะไม่กังวลเรื่องความตายคือเขาคิดว่าหมายถึงว่าคือเขาเขาจะทำงานแล้วเขาจะคิดที่จะทำนู่นทำนี่จนกว่าเขาจะไม่มีแรงทำคือสมมุติว่าเขาประเมินว่าอีกสักปีสองปีเขาจะตายเนี่ยเขาถึงจะหยุดทำคือเขานั่นเข้าเข้าสู่ความตายจริงๆนะครับแต่คนส่วนใหญ่ก็คือพอเกษียณปุ๊บเนี่ยก็เริ่มไม่อยากทำอะไรละจะทำให้เราเนี่ยเหมือนแบบเจ็บป่วยจะเครียดจะอะไรได้เร็วขึ้นจะนำไปสู่ความตายเร็วขึ้นด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับแต่คนยิวเนี่ยก็คือเหมือนกับทำชีวิตให้เป็นธรรมชาติคือเหมือนว่าเรายังยังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องทำนู่นทำนี่ให้ได้ตลอดจะทำให้เราไม่ไม่ไม่ไปคิดถึงความตายนะครับเอาเป็นว่าผมด้วยด้วยด้วยเวลาในคลิปมันจะมากไปก็ไม่ดีผมก็อาจจะขอจบเรื่องความกลัวประมาณนี้แต่ว่าในโอกาสหน้าผมจะมาลงรายละเอียดย่อยสำหรับความกลัวแต่ละชนิดว่ามันเป็นอุปสรรคต่อความเจริญรุ่งเรืองต่อความสำเร็จของมนุษยชาติอย่างไรนะครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจความกลัวทั้งหกประการนี้แล้วก็ ให้ หลุดพ้นจากความกลัวทั้งหลายเหล่านี้ ไม่อย่างนั้นเราจะเหมือนตกเป็นเหยื่อของความกลัว แล้วเราจะทำอะไรไม่ไม่ได้นะครับ ครับ วันนี้ผมพลก็ขอจบเท่านี้ฝากกด ไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ด้วยนะครับ